ครับผม
กินนมเปรี้ยวไหม ท่านชอบของเปรี้ยว
ต้องมากิน
เปรี้ยวไหมทันนะ
โอ้น่าสงสารเกิดมาเคยทำไหม
เคยทำไหม
ตั้งแต่มีรถมาก็เพิ่งเคยเห็นคนล้างรถด้วยผ้าเปียกนี่แหละ
ทีละนิดทีละนิด
คนรักรถเนาะ
บอไปรักรถ
เมมเต็ม เอามาช่วยเช็ดไหมหลายถุง เยอะ
คนเหลียงบ้า
ไม่ที่ระดับแจกแฟนคลับคนละแผ่นช่วยเช็ดรถ คนละแผ่นเลยช่วยกันเช็ดรถคนละนิดคนละหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
ได้ เหมือนหยิบขี้หมาเลย
เอ้ย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มีปัญหาด้วยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก
มีทุกวันนั่นแหละ
มีขี้นก
มีทุกวันล่ะ
เออถามน้องงานเกมเป้าอ่ะ
พรุ่งนี้ไบร์ทมีดูหนังด้วยเหรอคะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้มีไบร์ทมีไปดูหนังด้วยเหรอคะ
เออชวนกันไม่รู้
เออมีงานเกมด้วยใช่ไหม
ไปเลยนะ เปล่าเปล่า
ไว้เช็ดให้เห็นเลขนะมัน
พอดีเด้ออกแล้ว
กระจกอ่ะ
ก็ล้างเลยดีกว่าไหมของสายยาง มี
หมดกล่องเช็ดไม่หมด
ที่เป็นที่เป็นทางเลย
มันเป็นที่ประจำของมันถ้าออกไปตั้งแต่ไปจอด
ใช่ไปจอดตรงนั้นไง
ไม่หันไม่มีเลย
ที่อื่นมันเต็มแล้วอ่ะ
แล้วไม่มีที่คลุมหรือหนึ่งไงรถอ่ะ คลุมง่ายๆอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
หน้าบ้านรถจอด
หืม
ไม่เอาไว้ข้างนอก
โอ้
หมดกล่องแน่
พี่แนะนำให้เอาสายยางมาล้างเลย
เดี๋ยวทีหลังซื้อมาเป็นโหลเลย
จอดตรงนั้นสิไปข้างที่พวกพี่นั่งกันอ่ะ
พวกพี่ใส่ยางให้ไปล้างให้ หมดยังเนี่ยเอาให้ใหม่เกี่ยวเลย
ตื่นเช้าเช้ามาล้างรถก่อนก็ได้
ที่ตอนเช้า
นอกจากว่าไบจะเอาผ้ามาคลุมไว้ เสียเวลา
ฮะ
หาผ้าคลุมรถ ขี้เกียจอีก ขี้เกียจขี้เกียจคลุมขี้เกียจเปิด
คือมันคงมีอะค่ะแต่ไม่คลุม
คงมีอยู่แล้ว
อืม
เวลาเช็คไปที่ยังลบ
ไป
โอ้โห เลขที่ออก
ได้ที่ออก
575งวดนี้นะ
ไม่มา
โอ้ยตอนมานี่แปะอยู่ตรงเนี้ย
หมดยัง
ได้แล้วขาวสะอาดแล้ว
ทำไมไม่เช็ดก่อน
ก็เรากะเวลาออกจากบ้านพอดีไง ออกมาปุ๊บ
ทำไมไม่เผื่อเวลา
ใหม่มากเลยวันเช็ดแล้ว เงาปิ้งเลยอะ
ใหม่แล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เค
สวัสดีค่ะ ออนมาแล้วเกือบตกรอบเลย
ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ออกเร็วอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
มั้งแต่บ่าย 3จะไม่ออกเลยได้ไงล่ะ
ก็น้องบอก4 โมงไป4 ทุ่มอ่ะไป ไม่ไหว
เลิกกันหมด เลิกกันหมดจะเลิกเองทำไมอยู่ทำไมอ่ะ
ทิชชู่เปียก
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ ต้มนอนยัง ตั้งแต่ที่บอกในไลน์ใช่ปะ
ก็พี่เกมนะ
ไม้คันนี้อ่ะคันนี้ก็เปิดเนี่ย
เขาบอก
คันนี้รถ
ไฟสไลด์ไหม
ไปอะไร
ไฟหน้านี่เอาออกไปแล้วเหรอ
เอาออกไป
นั่นน่ะไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
หลุดหายไปเลยดิ ที่แปะไว้อะหายไป
ไปไม่ได้แปะในข้างนี้
ข้างนี้คานุมันคานุ
ที่แปะแปะข้างนู้น
อุ้ยหลุดหายเหรอ
เสร็จแล้ว จ่ายเงินใหม่
ขโมยโดนขโมยหรือเปล่า
ไม่ใช่ใบไม่ได้แปะข้างนี้ไงแปะแต่ข้างนู้นแล้ววันนั้นมันหลุดแล้วใบไม่สนใจ
ก็ตอนนั้นบอกตัวเองก็เชื่อผิดข้างไงก็บอกข้างนู้นไม่เชื่อ
อย่างคราวก่อนข้างนู้นมันหลายหนก็ไม่เห็นไปไหน
ไม่มันบุกเข้าไปข้างในว่า
อาจจะอยู่ วันนี้คอคนรักรถนะคะ รายการคอคนรักรถ
เห็นไหม มันต้องล่วงเข้าไปข้างในแต่มันจะล่วงมาข้างนอกได้ไง ไม่เหรอ
เออ เสียดายว่าแตงไหน
เฮ้ยระวังระวัง
วันนั้นบอก
ไม่เดี๋ยวลองสตาร์ทดูถ้าเกิดเห็นไฟ
นี่ไงใบมันอยู่ข้างล่าง
ยังอยู่ยังอยู่
เนี่ยมันหล่น
ยังอยู่มันหล่นลงไป
มันหล่นอยู่ข้างในนี่ไง
นี่มันตกลงไป
เนี่ยเห็นป่ะ
แย่แล้วแย่เก็บขึ้นมา
โอ้ยแย่ไงเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปกลับไปแย่
มันจะหล่นไหม
ไม่หล่นมันมีตัวนี้เนี่ยนี่อยู่เห็นป่ะ
ดันลงไปนี่ขึ้นมาได้ไหมปอ
ต้องมีตัวคีบอ่ะต้องมีตัวคีบ
ไม้เอาเตะกระจังทีนึงดิ
มือบีบเด็กๆนะ
หน้าแข้งแหกแล้วใช่เลยอ่ะ
เนาะ
คุ้มไหมเนี่ย
ไม่ต้องค่อยๆขับนะเดี๋ยวมันจะเด้งลงไป
ปอยมาจัดอีกว่าวันนี้
ไปนิวเลยตัวเขียวเข้าได้
เอาแหวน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 
เฮ้ย
ถ้าพี่มือหอมพี่จะเขียน
พี่เสียมือ
เอามือพี่ไหม
โอ้ทิพย์
พี่ยาว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มันต้องเอาเข้าช่อง
เคลียร์จากล่างไปได้ไหมนะ
อ๋อช่องนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องหากาวมาติดด้วยไม่งั้นเราออกมาก่อนได้ไหมไม่ได้มันมีสายไฟอยู่ไฟต้องให้ช่างทำ
ก็ตายกันแถว
ไม่มันมีสายหมอ
แต่ไม่เอาไม้มาเกี่ยวเอากิ่งไม้มาดิไอ้กิ่งเด็ก
โอ้หมอมือเล็กมาก
เออนั่นแหละเดี๋ยวไป
ขึ้นมาขึ้นมานิดนึง
ขึ้นมาอีกนิดเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปช่วยข้างล่างไปข้างล่าง
ช่วยได้ไหม
ปอยช่องนี้เหรอมือเล็กๆมาช่วยหน่อยเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวไปจัดการต่อได้ไปจัดการต่อเดี๋ยวสุดท้ายมันจะหักทั้งหมด
เดี๋ยวมันหลุดหมอไป
เอากิ่งไม้ไหม
โอเค
ได้ได้
มันอ่อน
อ่อนไปเหรอ
ใช่ไหมมันต้องอยู่ล็อกนั้นเปล่าล็อกล็อกไหม
ล็อกบนเท่ากันเท่ากันนั่นแหละล็อกนั่นแหละต้องขยับออกมาหน่อย
อยู่
ต้องขยับ
ไปใส่เกียร์ปาร์คไว้แน่นอนนะลูกนะ
เก็บเรียบเลยนะสไตล์เลยนะ
จะดังมาข้าง
โอ้ย
ไปติดกาว
ต้องแปะอะไรอ่ะ
เทปอะเทปที่ไปยังอยู่ไหมไปที่พี่ให้ไปอ่ะ
ไปต้องมาสุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องใช้เทปเอ็มให้ไปแล้วมี
เนี่ยแทงว่าอย่าขี่เร็วเวลากระแทก
มีพัดนั่ง
นี่สุดแล้วไหมอ่ะ
ต้องให้สุด
มันยังออกมาไม่หมดเนาะต้องออกมาอีกหน่อยป่ะ
แต่ว่ามันจะหดเข้าไป
แต่มันมีถ้ามันมีไฟอยู่มันคงไม่หลุดง่ายๆหรอกมั้ง
นี่ไงไปต้องให้มันได้เท่านี้ใช่ไหม
โอเคยัง
ใช่ให้พอดีนะพอดี
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเฮ้ยเหงื่อแตก
เขาไม่บอกนี่รู้ไหมเนี่ยมันหาย
ไม่รู้
มือโดนหนีบหน่อย
นี่เลยเหรอ
ใช่ไหมเนี่ยมาสุดเลย
ซีนอนน่ะเหรอ
ว่ามันเห็นไหม ดีนะมันหมุนเข้าไปข้างในมันไม่ได้หลุดออกมาข้างนอก
มีตัดหมอกไหมเนี่ยรถไบค์มีไฟตัดหมอกเหรอ
แล้วทำไงอ่ะคราวนี้จะติดไงอ่ะ
เทปให้ไปยังอยู่ไหมล่ะ
หากาวสองหน้ามาแปะได้ไหมอ่ะ ไม่ถ้าเกิดใช้พวกกาวสองหน้าแปะแล้วนั่นแล้วก็ดัน
ใช่ต้องใช้กาวสองหน้า
หากาวสองหน้าที่เป็นขาวๆแบนๆ
ไม่แปะแล้วมีไม่จำได้ในข้างนี้
ใบแปะข้างนู้นข้างนี้ยังไม่เคยแปะ
แปะคนละข้าง
จริงไหมอ่ะ
จริงก็วันก่อนบอกไม่เชื่อโอ้
ใช้ตอนนั้นใช้อะไร
สองม้วนมันมีสองม้วนแล้วก็ไปหาที่บ้าน
โยนไปทิ้งไหนแล้วแหละ เก๋เอามาให้น้องใหม่
เป็นมีไหมยังอยู่ไหมที่ให้ไปอ่ะ
หาไม่เจอแล้วใบไปเหวี่ยงไว้ไหนแล้วแหละ
ปิดเถอะ ดับเครื่องประหยัดน้ำมัน
ในรถพี่มีกันบ้างเปล่า
เดี๋ยว